โอ้โห คู่นี้ครับไม่พูดพร่ำทำเพลง พี่แว่นไม่ทันบอกไม่ทันกล่าวอะไรเลยครับผม แย่ละ พอร์ตอาคาบ้า โหแล้วแล้วฝั่งแดงฝั่งน้ำเงินใครเป็นใครวะเนี่ย ผู้ชิงที่สามครับมาแล้วนะครับผมอภิมบอกในแชทหน่อยน้ำเงินใครครับแพนอีฟ อะไรพวกเนี้ยน่าจะเป็นอ่า เอส จี นะครับผม ตอนนี้ศูนย์ศูนย์อยู่นะฮะ ส่วนฝั่งซ้ายฝั่งสีแดงน่าจะเป็น Ferocious นะครับผม ถูกต้องหรือเปล่าฮะถ้าถูกบอกพี่แว่นด้วยนะฮะ พอดีไม่ทันไม่ทันกดดู โห ตอนนี้ฮะฝั่งน้ำเงินนะฮะ เอส จี นำอยู่หกต่อสามครับ อ้าวเจอออโตเยสเกือบโดนดักฮะเลือดเหลือสามทำยังไงครับยิงกราดไว้ก่อน ออโตเยสอันนี้แข่งกันแบบสองในสามแมตช์นะครับผมโอ้โหออโตเยสครับเลือดเหลือสองยังมีคิวเล็บเราก็ อืมไม่ไหวครับพรีโมก็ไลท์ครับเดินหน้ามาเดินมาเจอครับเจอนะครับเจอข้างหลังครับหัวแตกไปนะครับผมแล้วก็ อืม เทเลทับบี้ มีคนเชียร์เยอะนะผมเทเลทับบี้ครับโดนกับแพนอีฟอยู่เทเลทับบี้เลือดหัวกะโหลกแล้วก็โดนแพนอีฟสวดไปครับผมหัวแตกนะฮะ พรีโมก็ไลท์ครับสวยงาม พรีโมก็ไลท์ แวบมาอีกทีนึงครับ อือหือ เฮ้ยอย่าเปิดมุมขวาพี่โมก็ไลท์ครับเมื่อกี้เปิดมุมขวาไปเยอะเลยนะฮะ นี่ครับจัดไปหนึ่งดอกสองดอกครับผมพี่โมก็ไลท์ นำอยู่ยี่สิบสองต่อสิบเอ็ดครับผมสิบเอ็ดคิว พรีเมอร์ก็ไลท์เรียบร้อยครับตายไปครับระเบิดโดนเต็มหัวเลยเมื่อกี้เทเลทับบี้ครับขวัญใจประชาชน ด้วยยศหัวกะโหลก ยิงครับยิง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 นี่ครับผมเทเลทับบี้ headshot แพนอีฟไปเอาคืนได้ครับผมแล้วก็มุมขวาโดนพีโมก็ไลท์ครับ ตอนนี้ฮะนำอยู่ยี่สิบแปดต่อสิบหกครับผม เอส จี Teamwork ครับต้องชนะผม ถ้าต้องการที่จะได้สิทธิ์นะครับผม ให้มันจบที่สัปดาห์นี้นะฮะส่วนถ้าใครที่ไม่ได้สิทธิ์ไม่จบเนี่ยก็ต้องมาลุ้นแข่งออนไลน์กับเว็บไซต์ FPSThailand ต่อนะผมทั้งโหมด Deathmatch แล้วก็วางบอม ทางเว็บพี่แว่นต้องการอีกแปดทีมนะฮะโหมดละสี่ทีมนะครับผม ตอนนี้ครับ ซี ซี Chip ซูมไม่เจอใคร คู่นี้อัพครับอัพแน่นอนครับเดี๋ยวเช็คก่อนว่าถ่ายหรือยังเออว่าอัดคลิปหรือยังอัดคลิปเรียบร้อยแล้วผมคู่นี้ไม่ต้องห่วง For team ยิ่งยิ่งเทเลทับบี้ครับไร้การต่อต้าน บูยอน ไม่ตอนนี้ เอส จี เป็นฝ่ายที่คุมเกมอยู่นะผมเดี๋ยวแว่นกดดู เอส จี แล้วกันนะฮะ For Team ครับมาทางกลับซ้ายของแมป เช็คเช็คโอ้โหเช็คไม่ไม่ละเอียดนะครับผม Primo God Like โดนไปครับผม บูยอน อุ้ยบูยอนโดนเหมือนกันนะครับผมแพนอีฟมา แพนอีฟ แพนอีฟครับยิงยิงนี่ฮะ เช็ค เจอนะครับผมแพนอีฟไม่ไหวครับผมบูยอนครับถือปืนก่อน ตอนนี้ฮะนำอยู่สิบสองคิว สำหรับ เอส จี Teamwork อือหือครับบูยอน headshot ปริโมก็อตไลท์ไปได้แล้วก็โดนฟอร์ทีมปาด คิสมาโดนหน้าพอดีนะครับผม เวกาซ่าน่ารัก เวกาซ่าน่ารักเดินยังไงยังไง บอกว่ากูไปทางนี้ดีกว่า เจอครับอือหือพรีโมก็อตไลท์ครับปาดปืนใส่หน้าอีกแล้ว แล้วพรีโมก็อตไลท์ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเพื่อนมาช่วยนะฮะ พรีโมก็อตไลท์ขอ reload หนึ่งที่เดินหน้าต่อ เจอครับ เยอะไปหมด เทเลทับบี้มาครับขวัญใจประชาชนเทเลบี้บอก หนึ่งแรกหนึ่งไปครับเทเลทับบี้ แพนอิฟ ปาระเบิดไปหนึ่งดอก เห็นไหมครับแพนอิฟตอนนี้นำอยู่หกสิบสี่ต่อสี่สิบห้าค่อนข้างห่างเลยทีเดียวนะครับผม โอ้โห ก็ชมเกมกันไปเรื่อยนะฮะ For team For team ครับหวดกับเทเลทับบี้โอ้โหเทเลทับบี้ บางทีก็กรอบเกินไป อัปเดตคนลั่นนะฮะฝั่งสีแดงนะครับผม Ferocious ก็เป็นเทเลทับเอ้าเป็นเทเลทับบี้ครับลั่นที่สุดในทีมตอนนี้ส่วนทางฝั่งน้ำเงินฮะเป็น For Team กับ Pan Eve ครับยิงไปคนละสิบเก้าตัว นะครับผม อ๋อตัว yes อ๋อตัว yes ครับ มันมันเยอะว่ะมันเยอะว่ะ โอ้โหตัวใสมาเลยทีเดียวนะ รีโมทก็ไลท์ ไม่สวยครับ โอ้ยตัวใสมาอย่างนี้ เวกซ่าน่ารักโดนกับ ซี ซี ชิปอยู่ได้อยู่นะครับผม headshot ไป อือหือสไปรอส โอ้โหนำยี่สิบสาม kill นะครับผม ใน map แรกนี้ แล้วโอ้โหระเบิดทำงานนะผมพี่โมก็ไลกับ ซี ซี Chip เอส จี ค่อนข้างขาดฮะใน map นี้เดี๋ยวต้องมาลุ้นใน map ต่อไปฮะพี่แว่นคิดว่า map นี้ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับ เอส จี Teamwork นะครับผม เทเลทับบี้โอ้โหสไปรอสครับ double kill สวยงามครับสไปรอส อ๋อตัว yes อืมครับอ๋อตัว yes ตอนนี้ฮะต้องการเก้า kill สไปรอส เทเลทับบี้ครับขวัญใจประชาชน ขอหน่อยฮะ สี่ kill สุดท้ายของทาง เอส จี เนี่ย เทเลทับบี้ครับจะยิงยิงต่อได้ไหมโอ้โหโดนมาชุดเดียวครับตายเลยนะฮะ โอ้โหเรียบร้อยครับผมหนึ่งร้อยต่อเจ็ดสิบเก้าครับ ก็เดี๋ยวรออีกแมปหนึ่งนะครับผม ก็แมปแรกเป็น เอส จี Teamwork ครับขึ้นนำไป หนึ่งต่อศูนย์ แมปต่อไปครับเป็นหอสมุดนะฮะเป็นแมปที่ mass เหมือนกัน mass นี่คือ คนเล่นค่อนข้างเยอะนะครับผม เอาแล้วผม มาชมกันต่อนะครับผม map อ่า Library โอเค let's go สีน้ำเงินก็ยังเป็น เอส จี Teamwork เหมือนเดิมครับสีแดงก็จะเป็น Ferocious นะครับผม นำทัพโดย Teletubby นะครับผมยศหัวกะโหลก ศูนย์ศูนย์ครับอืมออโซเยตกับบูตันครับผมมาโหดแล้วตอนนี้ นำไปก่อน สามหนึ่ง ครับผม Ferocious ครับหรือว่าถนัด map นี้ครับผม แต่ เอส จี Teamwork ครับเอาคืนมาได้เป็น สามต่อสาม ตอนนี้ ยังไม่สรุปนะฮะว่าจะยังไงแต่ เอส จี ฮะต้องการ สองต่อศูนย์ เกมเป็นอย่างมากครับจะได้กลับบ้านกันไวๆแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ตื่นเช้า อือหือแต่บูยอนครับ headshot ไปอีกตอนนี้ แล้วอืมออโตเยส ไปไปมาตอนนี้ทาง เอส จี ขึ้นนำเป็นหนึ่งคิวแล้วผมแปดต่อเจ็ด อ๋อเจ้าเยสครับเดินมา เอาไปไหนแล้วไปไหนแล้ว อ้าวนี่ไง ตามมาอย่างนานนะครับออโต้เยส เวกาซ่าน่ารัก น่ารักจริงหรือเปล่ายิง โอ้โหนี่ฮะโดนสไปรอสจัดไปหัวแตกสไปรอสสไปรอสยังไงครับ อืมเวกาซ่าอยู่ข้างบนนะฮะ คือแบบนี้ต้องเช็คหมดนะฮะชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม มันต้องแบบละเอียดนะผม มันมีหลายมุมหลายอะไรมากนี่ฮะสไปรอสครับเก็บชั้นสามบนสุดไปได้นะฮะแล้วตัวตัวมันใสอยู่ตัวมันใสอยู่นี่เกือบดีแล้วผมแต่บูยอนแล้วผมหมวกช่วยเมื่อกี้ หมวกหลุดกันเห็นเห็น เวกาซ่าน่ารักเอาใหม่ครับ นี่นะครับ เวกาซ่าน่ารัก เจอฟอร์ทีมครับนี่ครับผมหัวแตกไปครับฟอร์ทีม แล้วสไปอืมยังไม่มีนะฮะ เวกาซ่าเวกาซ่ายิงได้อีกไหมเพื่อนช่วยนะครับผม กระโดดลงมาอย่างนี้กระโดดลงมาอย่างนี้ฟอร์ทีมเก็บสามนะครับผม เอส จี นำอยู่สามเอ็ดต่อยี่สิบสี่ อู้หูเลยนะครับผมออโต้เยสครับ ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพอครึ่ง ครึ่งเกมเดี๋ยวเพื่อนจะสรุปคนลั่นให้ชมกันนะฮะให้ฟังกันตอนนี้ฟอร์ทีมกระโดดลงมาไหมยังไม่ครับดวลกับราบิส ราบิส ยังไม่เจอแล้วผม อือหือสไปรอส สไปรอสยังไงเอ่ยบูยอนเรียบร้อยครับเทเลทับบี้กดมาก็ตายเลยนะฮะแล้วสไปรอสครับ เก็บไปได้เจอออโตเยสได้อีกหนึ่งตัวสไปรอส double kill ไป ไปไหนแล้วไปไหนแล้วบูยอนบูยอนโดนระเบิดไปแล้วผมสไปรอสยิงได้นิดเดียวเอง แล้วเทเลทับบี้เทเลทับบี้โอ้โห
อย่าไปประมาทกันนะครับ
เวกาซ่าน่ารัก ดวลกับพรีโมก็อตไลท์อยู่นะครับผมโอ้โหแล้วสไปรอสระเบิด double kill ไปเลย ตอนนี้ฮะครึ่งทางแล้วผมอัปเดตคนลั่นฝั่งสีแดงครับผมเป็นออโต้เยสครับผมยิงไปสิบสามส่วนฝั่งสีน้ำเงินนะฮะเป็นฟอร์อ่ะเป็นแพนอีฟครับยิงไปสิบสี่ตัว ตอนนี้ ซี ซี Chip ก็ยังอยู่ชั้นสาม ซี ซี ชิปกระโดดลงมาชั้นสองตามลงมาชั้นหนึ่ง แล้วเจอฟอร์ดอ่านั่นเพื่อนครับ นี่อ๋อตัว yes ก็ออกมาบ้างครับผม เจอข้างหลังเจอ ซี ซี ชิปแล้วก็ออโต้เยสเก็บไปได้นะครับผม ตอนนี้นำอยู่ สิบสาม คิวนะครับผมทางฝั่ง เอส จี Teamwork เลยครึ่งครึ่งเวลามาแล้วครับผมครึ่งเกมนะครับผมตอนนี้ หกสิบ คิวแล้วนะครับผมแต่เวลายังไม่ถึงครึ่งนะฮะ พอทีมเดินผ่านสโมกไป เจอออโต้เยสครับหวดหัวหักเลยครับผมเมื่อกี้ พีมงกอนไลท์ เจอกับเทเลทับบี้ แล้วก็โดนเวกาซ่าเก็บไปนะครับผมเป็นมงกอนไลท์ เทเลทับบี้ครับเลือดเหลือสิบแปดทำอะไรได้ครับทำอะไรได้ครับ ยังทำอะไรไม่ได้นะครับผม ขอดูหน่อยนะฮะเทเลทับบี้เจอฟอร์ทีมแล้วยังไง เข้าข้างหลังเทเลทับบี้เข้าข้างหลังยิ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 งนี่ฮะ ใช้ชั้นวางหนังสือให้เป็นประโยชน์นะครับผม แล้วก็ฉลาดที่จะยิงนะฉลาดยิงก็มีสเต็ปหลบขวานิดนึงเพื่อให้ได้ยิงข้างหลังนะฮะ ไม่ให้เขาเห็นนะครับผม รีโมก็อตไลฟ์ แหมมันหมดแม็กก่อนนะครับผม รีโมก็ไลฟ์โดนกับบูยอนนี่ฮะก็ยังได้ผมยิงเข้าหัวไปเลย มีมีแซวพี่แว่นนะฮะ รีโมก็อตไลค์ เทเลทับบี้ครับ <laughs> เปิดมุมซ้ายให้พีโมอย่างนี้ หวดหูดับไปเลยนะหูซ้ายนี่ก็ก็ double kill ไปครับผมสำหรับพีโมก็อตไลท์ กระโดดมายิงยิงบูยอนยิงบูยอนยิงแต่โดนแลบบิดมากวนก่อกวนก่อนนะครับผม เทเลทับบี้เทเลทับบี้ครับออกมาแบบนี้นี่คือเฮือเฮือตลอดแล้วไม่ค่อยได้ช่วยทีมสักเท่าไหร่นะฮะสไปรอสสไปรอสเจอกับบูยอนนี่ฮะสไปรอสยิงยิง ระเบิดเอาเอาระเบิดไปกินมึง บูยอนก็โดนไอ้พรีโมเก็บไปแทนนะครับผม แล้วออโตเยสครับแม่สไปรอสครับปาดช็อตนี้สวยงามครับผม นี่แพนอิฟเอาไปกินแล้วบูยอนยังไงครับ ซีซีชิปมามีดเลยมีดมีดมีด <laughs> โดนเทเลทับบี้หวดไป จะเอามีดไปฟันเขาอะ แล้วแรบบิสแรบบิส ยิงจากข้างบน ถือว่าเป็นการนวดให้เพื่อนไปนะผม นี่ครับแรบบิสยิงยิงสไปรอสได้แล้วก็ ฟอร์ทีมไปอีกหนึ่งนะแรบบิทบอกว่าชิวเวอร์ ชิวเวอร์แผนอีฟครับโผล่มาแรบบิทเล็งอยู่ครับแรบบิท โอ้โหแรบบิทมึงจะชิวไปไหนเนี่ย ยิงไป สามสี่ ตัวแล้วเนี่ย ชิวมากครับ แล้วทาง เอส จี ครับไม่ยิงแรบบิทเลยครับ ตอนนี้ฮะ ระยะห่างเหลือ สิบเอ็ด คิว สไปรอต ดันทุรันเดินเข้ามาแต่ก็เห็นนะฮะเห็นแรบบิทแล้วนะครับผม โอ้โห ตอนนี้ครับ ฝั่งสีแดงฮะชื่อคิวขึ้นรัวๆเลยนะผม แต่ทาง เอส จี ต้องการแค่แปดคิวเท่านั้นนะท่านผู้ชม โอ้โห แต่ครับสีแดงครับตามมา แปดสิบเจ็ด ต่อ เก้าสิบสาม แล้ว โอ้โห แล้วสุดท้ายซ้ายสุดแรบบิทก็โดนเก็บ ซี ซี ชิปเอาบ้างครับผม หมดกระบูย่อนดูนี่ครับ ซี ซี ชิปครับ โดดลงมา ต้องการแค่ ห้า คิวสำหรับ เอส จี Teamwork ครับ ต้องการ สี่ คิวครับ แล้วตอนนี้ครับ กดดันแล้วฮะ สาม คิว ซี ซี ชิปบอกมา มึงมาขึ้นแล้ว ยิงยิงยิงหาต้องการ สอง คิวครับ ซี ซี ชิป โอ้ยโอ้ยปืนหนึ่ง คนสุดท้ายครับ คนสุดท้าย ซี ซี ชิปงัดปืนออกมา ระเบิดไปก่อน ฟอร์ทีมครับ จะเอาไหมคนสุดท้ายยังไง ยิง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 เรียบร้อยครับผม โอ้โห ฟอร์ทีมยิงกลางอากาศแล้วผม เสยงัดขึ้นไปนะ ก็อันดับที่ สาม ก็ตกเป็นของ เอส จี Teamwork ได้ผ่านเข้ารอบไปสักทีนะครับผม ตามอ่าสิบ สิบแปด ทีมใช่ไหม สิบแปด ทีมของที่ได้มาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับผม โอ้โห ตบมือตบมือขอแสดงความยินดีกับ เอส จี Teamwork ด้วยนะครับผม เดี๋ยวมารอคู่ชิงชนะเลิศกันต่อนะฮะ
โอเค